อ่าจ้อยอันนี้จื่อว่าหนาวเด้อ ก็ ฟังกันได้เนาะครับเนาะ ยามฝนฟันฟ้ายังมา สู่หนาว พอดูเดือนดาวทอแสงเจิดจ้า เลี้ยวไปจังใด เป็นเหมยหมอกฟ้า มาหนาวราสถานน้ำข้างเดือนสามมันหนาวนักล้ำซ้ำอยู่หมู่บ้านหิมดอย หมอกเมยลุ่มล้อมเป็นฝุ่นเป็นฟอย ลม หนาวมาจอย ตุกเมื่อคอนแจ้ง น้ำค้างน้ำเมยตกลงต้องแห้ง เสียงจีดแม่งใหญ่ลำลองซ้ำปลายบ่อแหนมยินเสียงนกห้อง อยู่ตามหอมห้วยดงเหลา นกขวักตัวน้อยละมาห้องขายหนาว เก้าเหมยลับเงาหูควนค้างลั่นก้อง นอนก็ว่าลับดักอยู่ในห้อง เอาฟ้ากะลมคุดคู่ยามดึกอ่อนจรกอดหมอนมุดมู่ ต้องทนต่อสู้ลมเย็น ผ้าห่มพื้นน้อยละจักหัวขึ้นตีน หน้าโหจนป้อเย็น ตีนมือกระด้าง ให้ได้สักผืนตาคนแนบข้าง มาไว้กันลมห่มเนื้อมาไว้กอดนอนแตนหมอนฟักเพื่อ สาวไหนจะเอื้อเอ็นดู กบเท่าเมียแล้งยังปึงบุญหูปู ป่าเย็นอยู่หูปึงบุญไม่ปอง คนน้ำมีเจ้าของกูนอนห่วมห้อง ก็คงบ่เย็นบ่ฮ้อนใจบ่มีเมียกูแป้งห่มช้อนเปรียบเหมือนจ่อน้อยตุ้งใจ กันถูกลมพัดนายสะบัดแกว่งไหวห่มผ้าพิงไฟมัน กะหมอกงาน มัน หนาวหัวใจ นั่งไหนบ่มัน นั่งนับขึ้นวันฟันค้างเนื้อกู้เว้นกรรมของ ใจปิจันไปอยู่แห่งห้องหนใด เขียนข้าวหามิตรละทั่วทิศไกลๆเขียนมาเขียนไป บ่มีเงียนโซน ให้บ่สนใจ ดอกคำข้างต้น เคยถูกเจ้ยจมกินรสดอกอ้อดอกเหลาส้มพอกับสด บ่หอมเตียงต้อมดีงาม เอวเตียวสอดเสาะไผไหนบ่ถามไผเย้าเมืองงามไผบ่ใครได้ ไผ บ่ใครได้ โอ้จ้อยกลางตรงเลยล้มจ้อยดีเย็น สีเขาอยู่ตั้งกลางตรงเห็นเด้อไปช่วยกันจุ่มเด้อ